เฮ้ยอะไรอ่ะ
ฮาร์โมนิก้าลูก มันเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง เอาไว้เป่าลูก เดี๋ยวพ่อสาธิตให้ดูไหม นี่เป่าเป็นไหมคะ
เป่าไม่เป็น
นะ เดี๋ยวพ่อสอนนะคะ เป่าตรงกลางตรงนี้ เป่าลมใส่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพ่อสาธิตให้ดูนะ ลองลองค่ะ อ่ะ ถือเอง ลองลองทดลองค่ะ
ได้แล้ว
อิน
เป่าอีกเป่าอีกเป่าอีก
เป่าอีกเป่าอีก เขาไม่ใช้เสียงลูก ลูกเขาใช้ลมเป่าลูกเป่าลม อย่างเงี้ย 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 อ่ะ เป่าเป่าลม ฮะ อินอย่าพูดสิ เป่าเป่าลมใส่
ได้แล้ว
อินเป่าลมเฉยๆ เป่าเหมือนเป่าลูกโป่งอ่ะลูก เป่าเหมือนเป่าน้ำอ่ะ เป่าร้อนอ่ะ อย่างเงี้ย แล้วเสียงมันออกเองลูก อิน เดี๋ยวเสียงมันออกเอง เอาใหม่ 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 อินไม่ส่งเสียง เป่าลมเฉยๆ โอเคไหม เป่าแค่ลม อินจำของร้อนได้ไหม เวลาเป่าของร้อนเป่ายังไงคะ เออ อย่างนี้แหละ อ่ะ ดูอิด
ได้แล้ว
ได้แล้ว อินไม่ต้องทำเสียงฮูลูก เป่าเป่าเฉยๆ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาอีก โอเค อ่ะ do it yourself <laughs> สนุกไหมคะ ฮาร์โมนิก้า เป่าอย่างเดียว เป่าเหมือนเป่าของร้อนอ่ะ เล่นเป็นแล้ว ได้ได้ ต้องเป่าให้ตรง เป่าตรงกลาง ฮาอะไรนะคะ ฮาร์โมนิก้าลูก
เก่งมากลูก
เก่งมากค่ะ
เห็นไหม ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
<laughs> ถูกด้านหรือเปล่า เป่าใหญ่เลยนะคะ
ชอบ ทำได้
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายท่านผู้ชมเหรอลูกอินเป่าไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
อินเป่าไปแล้วค่ะ
อินป่าไปแล้วค่ะ
ฮาเลยนะคะ
ฮาร์โมนิก้า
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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย